คุณเห็นอะไรในจอนั่นไหมอะไรนะไม่เห็นอย่างนั้นเหรองั้นเดี๋ยวผมทำภาพให้มันชัดขึ้นแล้วกันเริ่มเห็นมันแล้วใช่ไหมนั่นแหละอนาคตของพวกเราผมบอกได้คำเดียวเลยว่าชิบแล้วสวัสดีครับผมเลมูซิกหากเสียงอู้อี้ต้องขออภัยด้วยไม่สบายคุณกำลังลำบากใจใช่ไหมว่าจะหาเพชรที่ไหนมาเปิดเฮ้ยมาทรงนี้สปอนแน่ๆกูก็ไม่มีเหมือนกันเพชรก็ไม่มีสปอนก็ไม่มีเยี่ยมนี่คือสรุปไลฟ์ patch 1.4 ภายในกี่นาทีไม่รู้เดี๋ยวว่ากันเนื้อเรื่องรอบนี้ทีมงานครับซูมภาพหน่อยครับรู้สึกภาพเล็กมากเนื้อเรื่องรอบนี้เปิดมาด้วยการที่มิยาบิโดนประกาศจับข้อหาเป็นภัยต่อสังคมด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างซึ่งเนื้อเรื่องอาจจะมีการเปิดเผยความลับดาบของมิยาบิและการสืบทอดตระกูลของโฮชิมิยะและเพิร์ลแมนที่ในที่สุดก็ตื่นแล้ว monster ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ Sacrifice หน่วย Section 6 จะต้องต่อกรกับศัตรูที่ยากลำบากน้องเบลจะต้องโดนโยนเล่นความอันตรายของ monster นั้นอาจจะรุนแรงถึงขั้นทำให้ Section 6 ตกที่นั่งลำบากการรวมพลครั้งยิ่งใหญ่ของเหล่าเพื่อนๆที่เราได้ทำความรู้จักมาตั้งแต่ 1.0 เพื่อที่จะต่อกรกับภัยพิบัติระดับหมอลำครั้งนี้พวกเขาทั้งหมดจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้หรือไม่รอติดตามใน 1.4 โค้ดสำหรับ300เพชรฟรีหรือจะไปแลกรับในโฮโยแลบก็ได้ง่ายกว่าในส่วนของเนื้อเรื่องจะมีทั้งหมด2ส่วนก็คือเนื้อเรื่องหลักและเนื้อเรื่องของฮารุจามะที่น่าจะเฉลยปมหลายๆอย่างให้เราเข้าใจกันภาพปกฮารุจามะสุดเสียวต้องขอขอบคุณพี่เซนอยู่โปรดิวเซอร์ของ CCC ไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมไม่รู้อารมณ์ดีมาจากไหนอยู่ๆก็แจกฮารุจามะ rank S 1ตัวไปเลยฟรีๆงานนี้ Game of the Year ต้องเข้าแล้วนะ <laughs> อยากซึ่งในตู้ครึ่งแรกนั้นฮารุจามะจะมาพร้อมกับมิยาบิเลยบอกเลยว่าแห้งซึ่ง rank A ในตู้มิยาบินั้นจะได้แก่โซคุและไพเพอร์ส่วนของฮารุจามะจะเป็นลูซี่และเซตเพิ่ม quest ความสัมพันธ์3ตัวละคร W Engine ใหม่2อันได้แก่ศาลเจ้าและกระเป๋ายาแบงบูใหม่2ตัวได้แก่ Agent Gulliver rank S และ Baller Boo rank A มีป้ายของขวัญติดด้วยนะความสามารถของ Agent Boo คือ FBI Open Up ส่วนของ Baller Boo จะเป็นการโอ้เหมือน Lighter เรามาพูดถึงความสามารถของมิยาบิแฟนใหม่ผมกันดีกว่า เอ๋คิดมากนะมาเรามาดูความสามารถของเพื่อนเธอคนที่2ของเรากันดีกว่าทีมงานครับขอรบกวนขอพื้นที่ให้เพื่อนเธอคนที่2ของผมหน่อยครับ ดูดีขึ้นเยอะเลยมิยาบิเป็นตัวที่ mechanic ค่อนข้างจะซับซ้อนมากๆเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้มันง่ายๆสั้นๆทุกคนจะได้เข้าใจกันเอาล่ะธาตุของมิยาบินั้นเป็นการ confirm เลยว่าเป็นธาตุ frost หรือว่าธาตุเยือกแข็งการโจมตีด้วยธาตุ frost ของมิยาบิจะทำให้ศัตรูติดธาตุไอไฟพูดยังไงใครก็ตามที่ติดสถานะไอไฟเนี่ยมิยาบิจะแปะธาตุเร็วขึ้นแบบ 300% ไม่ถึงหรอกแต่เอาไปว่าเร็วมากแล้วหลังจากที่ตีศัตรูจนติดสถานะได้แล้วจะทำให้เกิดสถานะทั้งหมด3อย่าง freeze การแช่แข็ง shatter น้ำแข็งแตกซึ่ง2อย่างนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วและอย่างสุดท้าย frost bite น้ำแข็งกัดซึ่งเมื่อคุณแปะ frost bite ให้แล้วตัว debuff ไอไฟจะออกไปแล้วระเบิดเป็น frost burn ตามที่พวกคุณได้เห็นกันแล้วทางทีมทำ anomaly เพิ่มขึ้นใส่ตัวที่ติด frost burn ด้วยเป็นไงไม่ยากแต่นี่แค่ basic นะต่อไปก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของ skill และท่าไม้ตายเรามาดูในส่วนของตุ้มจิ๋วใต้หน้าของมิยาบิกันดีกว่าซึ่งตุ้มจิ๋วนี้จะได้จากการกด skill การติด frost burn และท่าไม้ตายแล้วหากมีเพื่อนร่วมทีมที่เป็น support หรือว่าหน่วยเดียวกันเมื่อเกิด disorder ก็จะได้ตุ้มจิ๋วเหมือนกันแล้วตุ้มจิ๋วมีไว้ทำอะไรล่ะเมื่อมีตุ้มจิ๋วเราสามารถกดใช้ชาร์จโจมตีได้เราจะใช้2ตุ้มจิ๋วต่อ1ชาร์จซึ่งการชาร์จมีทั้งหมด3ขั้นขั้นที่1ใช้2ตุ้มจิ๋วขั้นที่2ใช้4ตุ้มจิ๋วขั้นที่3 ในส่วนของ skill ไม่มีอะไรมากฟันเข้าไปแบบ แล้วก็จะมีการ gen ตุ้มจิ๋วให้เรา 2 แต้ม แต่แน่นอนเพื่อเธอผมนั้นไม่ธรรมดา skill มันก็ต้องกดได้ 2 รอบก็เลยได้ 4 แต้ม ในส่วนของท่าไม้ตายจะเป็นการฟันชุดใหญ่เพื่อที่จะตัดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับบัตรเครดิต แล้วก็จะได้ตุ้มจิ๋วมาทั้งหมด 4 แต้ม ฟังไปฟังมาเหมือนยากแต่ผมคิดว่าการเล่นไม่ได้ยากเลยหรอก แต่ที่ยากจริงๆนั่นจะเป็นการปั้นมิยาบิมากกว่า เนื่องจากเรามีเซตใหม่ที่ตีลังกาดูหรือมองจากยอดเขาก็รู้แล้วของมิยาบิจะเป็นเซตที่เน้นเพิ่มค่า crit damage นั่นก็หมายความได้ว่าคุณจะต้องทำค่า crit rate crit damage ให้มิยาบิเพื่อเธอผมพร้อมแล้วครับส่วนฮารุจามะต่อไปก็จะมีการแจก 10 roll ฟรี แล้วก็ 10 roll แบงบู เดี๋ยวฮารุจามะผมว่าพี่อ๋อโทษโทษโทษฮารุจามะเป็นตัวละครธาตุไฟฟ้าสายโจมตีรุนแรง ที่จะมีอาวุธเป็นธนูที่ดึงออกเป็นดาบคู่ได้ ในส่วนของฮารุจามะผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่เล่นยากกว่ามิยาบิแน่ๆ การโจมตีปกตินั้นจะเป็นการโจมตีระหว่างธนูสลับกับดาบคู่ ทีเด็ดของฮารุจามะคือหลังจากที่เขากด skill EX ไปแล้ว เมื่อเขาปล่อย skill EX ไปเขาจะสร้าง Electro Quiver ขึ้นมา 6 เม็ดเผื่อใครไม่เห็นภาพไอ้ตุ้มจิ๋วที่เราลอยอยู่เนี่ยตุ้มจิ๋วอีกแล้วและเมื่อมีตุ้มจิ๋วในสนามฮารุจามะสามารถกดโจมตีค้างไว้เพื่อเล็งได้ ทีเด็ดของฮารุจามะอีกอย่างหนึ่งก็คือ การโจมตีปกติของฮารุจามะจะทำการแปะ stack ที่ชื่อว่า Electro Prison ซึ่งสามารถแปะได้สูงสุดถึง 8 stack ซึ่งเมื่อมี stack 2ขั้นขั้นต่ำขึ้นไปฮารุจามะจะทำการ mark ศัตรูและทำการพุ่งโจมตีได้ ถ้ามี 8 stack ก็ฟันได้ทั้งหมด 4 ที เพราะว่าพุ่งโจมตี 1 ครั้งจะใช้ stack ทั้งหมด 2 และเมื่อฮารุจามะมีเพื่อนร่วมทีมเป็น stun หรือว่า Anomaly เมื่อฮารุจามะโจมตีปกติโดนศัตรูที่ stun อยู่หรือว่าโดน Anomaly อยู่ เขาจะมีการ gen stack ของ Electro Prison ได้เพิ่มขึ้น 2 แต้ม ตีในความหมายสั้นๆคือเขาจะสามารถลำดาบคู่ได้เร็วขึ้นนั่นเอง ในส่วนของท่าไม้ตายไม่มีอะไรเลยแค่ยิงแรงตู้มไปทีเดียว ยิงแบบทะลุไปถึงหัวใจ ในส่วนของอีเวนต์แรกจะเป็นอีเวนต์ที่น่าสนใจมาก เราจะกลับเข้าไปใน Hollow Zero ในครั้งนี้เราจะมีไอเทมให้เลือก เมื่อเลือกมาแล้วตัวละครของเราจะมี skill พิเศษเพิ่มขึ้น ซึ่งก็น่าจะมีตัวละครอีกมากมายเลยให้เราได้ลองกัน ต่อไปจะเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งที่ผมสนใจมากๆเลย เพราะว่าเราจะสามารถบังคับแบงบูได้แล้วนั่นเอง นึกว่าเล่น Fall Guys อยู่ แล้วยังมีอีเวนท์ที่เราจะได้เปลี่ยนจาก Zenless Zone กลายเป็น Tower Defense เห็นเจ้าชายผมพิมพ์มา Arknights Arknights มันกลายเป็น Arknights แล้วใช่ไหม แล้วเราก็จะมีกิจกรรมส่งตัวละครไปโปรโมทเพื่อเอาเพชร หรือจะช่วยน้องแบงบูต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ยังมีอีเวนท์ที่ช่วยสาวน้อยจาก HIA อารมณ์คล้ายๆกับ quest รายอาทิตย์ทำครบแถวก็ได้บิงโก แล้วใน patch นี้เราจะมีบอสใหม่อีก 2 ตัวด้วย แน่นอนมันคงไม่พ้นของอัพตัวละครอย่างฮารุจามะแล้วก็มิยาบิยิ่งไปกว่านั้น patch ใหม่ก็ต้องมี map ใหม่ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นท่าเรือที่เพิ่งเปิดใหม่นั่นเอง ต่อไปจะเป็นคอนเทนต์ endgame อันใหม่ที่จะมาคู่กับ Shield Defense ซึ่งจะสลับวนเวียนกันไป 2 อาทิตย์ครั้ง ใน Deadly Assault นี้จะเน้นไปที่การสู้บอส ซึ่งบอสก็จะมีทั้งหมด 3 ตัวต่อการรี1ครั้ง ซึ่งโดยปกติแล้วขอให้คุณชนะบอส 2 ใน 3 คุณก็ได้เพชรทั้งหมดแล้ว แต่เผอิญผมมันก็ผู้ชาย Extreme ซะดิก็ต้องคงต้องเล่นทั้งหมด แน่นอนว่าในนี้ก็จะมี buff แล้วก็จะมีเงื่อนไขก็ต้องรอกันติดตามกันอีกที และในช่วงสุดท้ายนี้ก็จะเป็นคุณภาพชีวิตและอื่นๆ ทางทีมงานได้ใส่รูปโปรไฟล์แบบธรรมดาเพิ่มขึ้นมาอีก 5 อัน ใครใช้วะ ตั้งแต่ patch 1.4 ขึ้นไปจะมีการ recap เรื่องให้เพื่อความง่ายต่อผู้เล่นใหม่ แน่นอนว่าใครที่เล่นผ่านไปแล้วหรือว่าเล่นจบไปแล้วก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมด้วย ในส่วนของร้านกาแฟมาสเตอร์ทีมที่จะทำหลายสูตรก็เลยรวมเป็นสูตรเดียวเลย คุณสามารถดื่มสูตรเดียวนี้เพื่อไปคูณ 2 อันไหนก็ได้เลย ต่อจากนี้การฟาร์มคูณ 2 จะเรียงอย่างสวยงาม ทุกคนได้กลิ่นปะผมได้กลิ่นความเจริญ ต่อจากนี้ถ้าไม่ตายจะไม่ใช้ลุงกันแล้ว ต่างคนต่างใช้
Glorious
คือคุณจะเห็นได้ว่าที่หน้าตัวละครจะมีก้อนสีส้มๆเพิ่มขึ้นมา นั่นหมายความว่าท่าไม้ตายของตัวละครตัวนี้ใช้ได้อยู่
Flawless Evolution.
ต่อจากนี้หากคุณผ่านชิว refresh รอบที่แล้วมารอบต่อไปคุณสามารถเริ่มต้นที่ชั้น 4 ได้เลย ต่อไปไปฟังก์ชันสลับสายลิง ตอนนี้เรากำลังจะสามารถลอกการบ้านชาวบ้านเขาได้แล้ว แต่จากที่ดูทางทีมงานใส่โซเจอร์11กับอุ้มตีนแมว เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีในเกมว่าระบบนี้ดีแค่ไหนรวมไปถึงระบบใหม่การพาแฟนสาวของเราไปเดทถึเราสามารถพาตัวละครที่เรามีไปเดินเที่ยวด้วยกันได้แล้ว เที่ยวเดียวมันไม่พอคุณสามารถพาไปเล่นเกมได้ด้วยไม่ต้องมีละพงเพื่อนในชีวิตจริงหยอกเล่นนะนาๆออกไปสูดอากาศบ้างก็ดี ต่อไประบบเที่ยวลอยคอเปลี่ยนตัวละครที่เรามีมาเดินใน world ได้ต้องเรียกว่าทำเสร็จแล้วสินะเอาพี่เบนมาเดินได้เดินแบบปัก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 อะแล้วตัวเกมก็จะมีระบบลบข้อมูลยกตัวอย่างเช่นเนื้อเรื่องตัวละครที่เราเล่นจบไปแล้วก็สามารถลบได้เพื่อเคลียร์พื้นที่ สุดท้ายนี้มีอีเวนต์ในหน้าเว็บเพจสามารถสแกนและไปร่วมกิจกรรมกันได้ คุณอาจจะได้เป็นหนึ่งในผู้ที่มี PS5 มาครอบครองก็ได้นะ ก็จบไปแล้วจบเถอะกูจะตายแล้ว ทำไปไอไปจะรู้อะ <laughs> ตอนนี้ก็เวลาตี 3ได้แล้วกำลังได้ที่เลย ยังไงก็ขอบคุณคนดูที่มาถึงตอนนี้มากๆนะครับ patch นี้เป็น patch ที่ค่อนข้างจะใหญ่ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะมากมายรวมไปถึงเนื้อเรื่องที่ทางตัวเกมบอกเองเลยว่า 1.4 นี้จะเป็นจุดไคลแม็กซ์ไม่แม็กได้ไง มึงเล่นรวมตัวกันแบบ Avenger แบบ Avenger Assemble ก็คิดเห็นยังไงกับคลิปนี้คิดเห็นยังไงกับ patch นี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยถึงผมจะไม่มีสปอนแต่ถ้าหากมีคนกดไลค์กด sub ตลอดผมก็จะ ชื่นใจไปได้ตลอดต้องให้มูไหมนิดนึงไหมเผื่อแบบมีคนอยากมูใครไลค์ใคร sub ขอให้ไม่หลุด rate ส่วนผมเพื่อเธอจะทุ่มไม่หมดตัวเย้ยสิงเฮ่
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now. I was a teenage outlaw with no worries on my mind. And now I'm getting older, my heart is growing colder all the time.